สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะมื้อนี้มาพร้อมเสียงแหบๆจักหน่อยนะคะบ่สบายได้สองอาทิตย์แล้วนะคะเพิ่งหายมื้อนี้สิมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ของอิหร่านนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสะพานนะคะ สะพาน Khaju กับสะพานเซียวเซนะคะ ซึ่งอยู่บ่ไกลกันมากนะคะ อยู่ในประเทศอิหร่านอยู่ที่จังหวัด Isfahan นะจ๊ะเด้อก็บ่มีอิหยังมากมายนะจ๊ะ เก็บบรรยากาศมาฝากกันเนาะค่ะเนาะ รับชมกันเลยจ้า ว่าสิสวยงามส่ำใดเนาะซึ่งสะพานเซียวเซและก็สะพาน Khaju นะคะก็สามารถมองเห็นกันได้นะคะ ซึ่งอยู่บ่ไกลกันมากนะยามมื้อแลงก็นักท่องเที่ยวก็มักไปถ่ายรูปกัน คล้ายๆกับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจวัยรุ่นก็ไปเดินเล่นไปทักพักผ่อนประมาณนี้นะคะ นักท่องเที่ยวก็ไปตลอดเวลานะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่แต่เวลากะ เวลาถ่ายรูปก็จะได้คนละบรรยากาศกันเนาะ เช้ากลางวันเย็นนะ แล้วแต่ไผสะดวกไปเวลาใดก็ไปนะจ๊ะ เชิญชมกันเลย